ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆวันอาทิตย์เนาะจ้าเนาะ เช้าๆวันอาทิตย์เบิ่งเลยค่ะ ต้นไม้ต้นไหลแม่นี่งามบ่พี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าวันอาทิตย์พี่น้อง แดดกำลังออกค่ะ โอ้ มีสวนอยู่พี่น้องหลังบ้าน เดินคนรัก <laughs> ร้านไหนนี่เด้อ ไหนนี่อยู่นี่ รถก็หลายหลายดอกพี่น้องแม่นี่ว่าสิเที่ยวเอาดอกบัดนี้ คือว่าเบื่อเบื่อนอนอยู่ร้านก็ได้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ายังเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า มีสวนหลังบ้านมีสวนอยู่ข้างหลังพี่น้อง หลังบ้านแม่นี่ นี่ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งพู้น เห็นบ่ ป่ากล้วย ย่างนำถนน นะพี่น้อง มาให้เบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งแต่อันเก่าๆได้ก็ย้านพี่น้องเบื่อ <laughs> บ่มีหยังดอกจ้ามาให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องทุกคนเด้อจ้าขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆหลังบ้านแม่นี่เด้อนี่ นี่บัดนี้เพิ่นอยู่หลังบ้าน มีสวน อันนี้พร้อม เห็นบ่พี่น้อง เอิ้นสวนหยังเนาะแก้วมังกร <laughs> สวนแก้วมังกรเห็นบ่ อันนี้ให้มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ ยามเช้าๆ วันอาทิตย์คิดเบิ่งว่าวันธรรมดายังเงียบแล้ววันอาทิตย์สิเงียบส่ำใดหรือว่าวันอาทิตย์เป็นมื้อวันหยุดมันอาจจะบ่เงียบก็ได้ก็ก็บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ขอบคุณสำหรับคนติดตามสำหรับคน กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่เข้ามาแล้วอย่าออกไป ขอร้อง เข้ามาเบิ่งกันแหน่ ช่องน้อยๆมีสาระบ้างบ่มีสาระบ้างติดต่อบ่เป็นเด้พี่น้อง แม่นี่เฮ็ดจั่งใดแม่นี่ก็ลงเลยจ้ะแต่อยากให้มาเบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อเช้าอันนี้สวน แก้วมังกรพี่น้องมันอยู่หลังร้านแม่นี่แหละ ทางนี้ก็เป็นป่ากล้วยเด้พี่น้องเห็นบ่ ป่ากล้วย ยังเป็นที่ไผที่มันอยู่โซนเนี่ยพี่น้องยังบ่แม่นบ่ได้แออัดจ้ะ เบิ่งเขตฝั่งนี้ อืมเห็นบ่ งานก็เงียบๆดอกพี่น้อง รู้สึกได้นะ แม่นี่ก็นอนบ่หลับพร้อมแล้วเมื่อคืนนี้ <laughs> นอนบ่หลับ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่นี่นำแหน่ในช่องน้อยๆนะพี่น้อง ฝากแหน่เด้อจ้า นี่เฮ็ดงานแหมพี่น้อง ไปไสก็บ่ได้โอ้บางเทื่อก็เมื่อยก็อยากหยุดคือกันแหละ สิหยุดมื้อไปเบิ่งสาวน้อยบ่ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อเราสิไปซะแท้ก็บ่ให้ไปเด้พี่น้องแม่นี้ก็นายนาย บ่อยากจะเว้าถึงเลยเนาะพี่น้องเนาะ เออเอาก็ ผู้ใดไปก็ ดีใจเนาะได้ไปเบิ่งเนาะได้ไปเป็นส่วนหนึ่งให้กำลังใจสาวน้อยแต่แม่นี้บ่ทันได้ไปเลยพี่น้องเอ้ยแต่มันอยากไปคัก วันที่หนึ่งนี่สิพยายามให้ได้เลยล่ะหาวิธีก่อน เนาะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนี่ โอ้อันนี้ยอดตำลึงตัวเนี่ย ยอดตำลึงโทง เนี่ยพี่น้องยอดตำลึงเด้นี่ อืมจริงๆ คันมันได้น้ำอยู่เลยมันก็สิ เห็นบ่พี่น้อง เป็นหน้าแล้งนะพี่น้องนะมันบ่แม่นหน้าฝน <laughs> มื้อนี้นุ่งชุดนอนออกมามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเห็นบ่ มาถ่ายคลิปให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าวันอาทิตย์พี่น้องโอ้ยบรรยากาศนะ หาอยู่อยู่เด้อล่ะเนาะพี่น้องนะ เห็นบ่ เห็นบ่แต่ว่ากล้วยก็มีเด้อพี่น้องกล้วยเราก็มีแต่เคียใหญ่ๆแต่แม่นี่ก็บ่ได้ย่างไปเบิ่งจักเที่ย ร้านเราก็อยู่พู้นล่ะย่างไปก็พอแล้ว บ่ขยะจั่งใดจั่งมาเก็บยามนี้เทศบาลบางบอน อืมพู้นเห็นบ่ปลูกกล้วยแหมพี่น้อง มื้อที่แม่นี้ลงรถผิดนั่นล่ะ <laughs> แม่นี้ต้องย่างมาทางนี้ล่ะพี่น้องมันก็ใกล้ร้านแม่นี้อยู่เดะล่ะแต่ว่าก็บ่ไกลปานใด แม่นี้ให้มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ มันมีตึกแถวให้เช่าอยู่เดะพี่น้องแถวนี้แต่มันแฮ่งมีแต่พม่าเนาะ บ่เป็นตาอยู่ดอก ผู้ใดได้ไปไกลๆก็ไปเบิ่งให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง แม่นี้อยากเฮ็ดคือกันนั่นแหละแต่ว่าแม่นี้ก็บ่มีโอกาสได้ไปจักเที่ย ถ้าแม่นี้ได้เข้าในร้านมันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเวลามันหายากคือหยังคันไคแหน่แต่ไปนวดอิสระ ไปไสก็ได้จั่งซั้นได้อยู่ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง คลิปนี้อาจ มันอาจจะบ่มีสาระปานใดดอกแม่นีถ่าย แต่ว่าแม่นีก็ทักทายอยากแบบว่าสร้างตัวตนน่ะแหมพี่น้องให้คนรู้จัก เผื่อมื้อหนึ่งข้างหน้าแม่นีเบื่อแม่นีก็อยากแบบ อยู่บ้านซื่อๆเฮ็ดคลิปนั้นคลิปนี้เบิ่งคือเขาเจ้าจั่งซี้ไปอยู่บ้านจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าซุมื้อนี้สุขภาพก็บ่ค่อยดีปานใดก็บ่อยากงานมันก็บ่ไหวแล้วเดะ รายนวดก็ได้พี่น้อง แม่นีก็เลยว่าอยากกลับบ้าน หรือว่าอยู่ห้องก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดก็ก็คือบ่อยากแบบไปไสมาไสแล้วสุขภาพบ่ค่อยดีพี่น้อง สามมื้อดีสี่มื้อร้าย เดือนหนึ่งก็ต้องไปรับยาแม่นี่แม่นีเป็นความดันสูง ไขมันจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็เลยต้องกินยาอยู่อยู่ทุกเดือน แต่ว่าแม่นีก็กินมั่งบ่กินมั่งอะไร แต่ว่าก็ห่างหมอบ่ค่อยได้นะก็เลยแบบว่าสุขภาพ คันสิเราไปเฮ็ดงานคักคักเป็นหยังแม่นีคือจั่งเลือกมาอยู่ร้านแบบว่าบ่มีคน แต่คนหลายหลายมันก็นอนดึกนอนนั่นนอนนี่มันก็ ก็จะยากนะก็เกี่ยวกับสุขภาพนั่นล่ะพี่น้องแม่นีก็เลยตัดสินใจมาอยู่ร้านน้อยน้อยบัดนี้ พอมาอยู่แล้วก็ ก็บ่เป็นหยังก็บ่ได้วุ่นวายหยังพี่น้องเพียงแต่ว่ามันไปไสมาไสมันยาก มันบ่มีคนแทนพร้อมนะพี่น้องมันบ่คือคนหลายหลายเดะถ้าคนหลายหลายนี่เราลาไปปุ๊บได้เลย คลิปนี้ก็มาฝากพี่น้องเนาะมาจ่มให้ฟังแหน่จักหน่อยอยากไปเบิ่งหมอลำนะพี่น้องแบบว่าเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่ได้ไป ฝากพี่น้องแหน่เด้อจ้าเด้อฝากทุกคนแหน่ฝากช่องน้อยๆของแม่นีแหน่ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอบคุณหลายๆกดติดตามกด Subscribe อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อเข้ามาแล้วก็อย่ากดออกอาจจะมีสาระแหน่บ่สาระดอกพี่น้อง แต่ก็อยากให้พี่น้องรู้จัก คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่นีนำแหน่แม่ณี channel ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแหน่จ้าขอบคุณหลายๆ love ๆสวัสดีจ้า